นี่คือรถโรงเรียนที่สร้างปีศาจโดยเฉพาะ เด็กชายให้เด็กหญิงช่วยเลียแผลที่แขนของเขา แต่กลับถูกเด็กหญิงปฏิเสธ เด็กชายเริ่มใช้ข้อศอกทำร้ายเธออีก ไม่ว่าเด็กหญิงจะยินดีหรือไม่ เขายังบังคับถอดกระโปรงของเธออีก เด็กหญิงยืนขึ้นตามสัญชาตญาณเพื่อจะเปลี่ยนที่นั่ง แต่กลับถูกผลักล้มลง ในขณะที่เธอดิ้นรนอย่างสิ้นหวัง เพื่อนสนิทเสี่ยวกวงออกมายืน แต่เขากลับใช้ชุดนักเรียนคลุมหัวเด็กหญิง ช่วยเด็กชายรังแกเด็กหญิง เด็กหญิงก็ลองร้องขอความช่วยเหลือ แต่พวกเขาก็เป็นคนหูหนวกและพูดไม่ได้ ถึงแม้ว่าจะมีเสียงก็ไม่มีใครได้ยิน และครูที่อยู่ในรถก็ชินกับเรื่องนี้ ไม่สนใจเรื่องภายในรถเลย หลังจากนั้นเด็กหญิงได้ขอความช่วยเหลือจากครูประจำชั้น พวกคุณไม่ได้เล่นกันเหรอ
玩吗？
พวกเขาทำให้ฉันเจ็บมาก ฉันไม่ชอบ แล้วพวกเขารู้ไหมว่าคุณไม่ชอบ ครูที่ไม่รับผิดชอบ พูดจาแบบส่งๆกับเป้ยเป้ยสองสามคำแล้วจะไป ครูไม่ช่วยฉันเหรอ ครูจะช่วยคุณยังไง พวกเขาก็ไม่ได้รังแกคุณ มองเห็นแผ่นหลังของครูที่จากไป เป้ยเป้ยรู้สึกเหมือนว่าเธอทำผิด ดังนั้นเธอจึงหันกลับไปหาหนุ่มที่เคยรังแกเธอ เล่นฟุตบอลกันอย่างสนุกสนาน เหมือนกับว่าเรื่องในรถโรงเรียนไม่เคยเกิดขึ้น เรื่องราวก็เร็วๆนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลง มีนักเรียนใหม่ชื่ออาเฉิงเข้ามาในชั้นเรียน ในวันงานเลี้ยงต้อนรับนักเรียนใหม่ เขาสังเกตเห็นหญิงสาวที่ใส่ชุดว่ายน้ำสีแดง เป้ยเป้ยที่หลงไหลอยู่ในโลกของตัวเอง มองดูความสวยงามที่น่าหลงไหลของอีกฝ่าย อาเฉิงรู้สึกว่าเขาได้พบกับรักแรกพบตามที่เล่าไว้ แต่วันถัดมาเมื่อเขานั่งรถโรงเรียนเป็นครั้งแรกกลับทำให้เขาตกใจ ตอนนั้นเขาเห็นด้านท้ายของรถ มีผ้าสีแดงแปลกๆแขวนอยู่ เนื่องจากเป้ยเป้ยไม่อยู่ที่นั่ง อาเฉิงสงสัยค่อยๆเปิดผ้าสีแดง แต่ใครจะรู้ว่าเป้ยเป้ยกำลังถูกผู้ชายรังแก เสี่ยวกวงตกใจและรีบหนีไปจากรถโรงเรียน แต่ในขณะที่เขายังไม่คิดว่าจะช่วยเป้ยเป้ยยังไง เขากลับถูกนักเลงโรงเรียนตามติด คืนนั้นเสี่ยวกวงพาคนจับตัวอาเฉิง เล่นด้วยกัน อาเฉิงรู้ว่าเข้าไปในห้องน้ำไม่มีอะไรดีแน่นอน ในขณะที่เขาพยายามดิ้นรนอย่างสิ้นหวัง อยู่ดีๆก็มีสัญญาณเตือนดังขึ้นในทางเดิน เสี่ยวกวงและกลุ่มของเขาตกใจและวิ่งหนีอย่างกระเจิง อาเฉิงเห็นไฟฉายที่มีแสงวาบจึงรู้ว่าคือเปยเปยที่ช่วยเขา หลังจากนั้นอาเฉิงถามว่าเกิดอะไรขึ้นในรถโรงเรียน พวกเขาแค่เล่นกัน นั่นไม่ใช่การเล่น พวกเขาทำกับคุณแบบนี้ ทำไมคุณยังไปเตะบอลกับพวกเขา พวกเขาทำเรื่องแบบนั้นน่ารำคาญ แต่ปกติพวกเขาก็ดีมาก ดีอะไรล่ะ เปยเปยให้คออาเฉิงช่วยเก็บความลับให้เขา เพราะถ้าหากพูดเรื่องนี้ออกไป จะถูกเพื่อนนักเรียนโดนแยกออก โดยปกติแล้วพวกเขาในฐานะคนหูหนวกก็ยากที่จะเล่นกับคนปกติด้วยกัน เธอไม่อยากสูญเสียเพื่อนที่เหมือนกันอีก ดังนั้นจึงยอมรับความอับอายในรถโรงเรียน เมื่อเห็นว่าอาเฉิงไม่เข้าใจ เปยเปยกลับไปปลอบเขา ไม่เป็นไร ถ้าคุณไปมีส่วนร่วมในการรังแกฉันกับพวกเขาก็จะไม่มีปัญหา วันถัดไปเมื่อเผชิญกับสายตาเตือนของเสี่ยวกวง อาเฉิงรวบรวมความกล้าให้เป้ยเป้ยลงจากรถโรงเรียน เตรียมพาเธอไปหาคุณครูเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่เป้ยเป้ยไม่ต้องการขายเพื่อนเสี่ยวกวง ขนาดจะออกไปยังเกือบโดนรถของครูหวังชน อาเฉิงเชื่อในตัวตนของครูหวัง จึงได้พูดเรื่องที่เกิดขึ้นในรถโรงเรียนออกไป ในตอนแรกเป้ยเป้ยไม่ยอมรับ แต่ครูหวังที่ละเอียดลอก็เห็นว่าไม่เหมาะสม คุณกลัวว่าจะทำให้ปู่ย่าคุณเสียใจหรือเปล่า ภายใต้การชี้แจงอย่างอดทนของครูหวัง เป้ยเป้ยจึงเล่าให้ฟังว่าเธอมักถูกกลั่นแกล้งในรถโรงเรียน และความทรงจำที่เจ็บปวด ซึ่งครูประจำชั้นไม่ยอมเชื่อ เมื่อคิดเรื่องความร้ายแรงของสถานการณ์ ครูหวังจึงทันทีที่บอกเรื่องนี้กับผู้อำนวยการ ทั้งสองเรียกเด็กผู้ชายที่กลั่นแกล้งเป้ยเป้ยมาเจรจา แต่ฝ่ายนั้นกลับไม่รู้สึกว่ามีปัญหา กลับแสดงว่าพวกเขาแค่กำลังเล่นสนุก ยิ่งไปกว่านั้น รุ่นพี่ก็ทำแบบนี้กับพวกเขา ครูหวังเริ่มสังเกตเห็นว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้องอีกครั้ง มีคนมากขึ้นเรื่อยๆที่ถูกเรียกมาเพื่อสอบถาม ในบรรดานั้นเป่าตี้ที่ถูกทำร้ายมานานกลับตั้งคำถามกับผู้อำนวยการ ทำไมพวกคุณถึงมาเอาช้าแบบนี้ เขาพูดว่าอะไร เป่าตี้คนนี้เริ่มถูกกลั่นแกล้งตั้งแต่ชั้นประถมสี่ถูกกลั่นแกล้งโดยรุ่นพี่ตลอดทั้งวัน จนถึงตอนนี้ก็ไม่มีใครช่วยเขา หลังจากการสอบสวนและจัดเรียงข้อมูลอย่างละเอียด ครูหวังรู้สึกตกใจที่พบว่า เกิดเหตุการณ์การกลั่นแกล้งอย่างน้อย 164 ครั้ง โดยเฉพาะการโจมตี X สูงถึง 127 ครั้ง และเสี่ยวกวงที่ยุยงให้เพื่อนร่วมชั้นรังแก กลับบอกว่านี่แค่เพื่อความสนุก ครูหวังถามเสี่ยวกวงว่าเคยโดนรุ่นพี่รังแกไหม แต่เสี่ยวกวงกลับส่ายหัวอย่างถือดี ไม่มีใครกล้าทำร้ายฉัน